พบกับ ไทITEM รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักไอเทมเด็ดๆใน Thaiwatsadu ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขายดี สินค้ายอดนิยม หรือการแนะนำฟังก์ชันและการเลือกใช้ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในเรื่อง DIY Shelf ห้องแต่งตัวในฝันของสาวๆ DIY Shelf คือระบบชั้นอเนกประสงค์เพื่อการจัดเก็บที่สามารถออกแบบได้ตามขนาดพื้นที่ได้ด้วยตัวคุณเอง ให้คุณมีห้องแต่งตัวในฝัน Walk-in Closet ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเปลืองพื้นที่ ดีไซน์ได้ตามใจตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงฟังก์ชันการใช้งาน และอุปกรณ์เสริมที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน วัสดุโครงสร้างผลิตจากเหล็กเกรด เอ พ่นสีอีพ็อกซี่ แผ่นชั้นไม้พาร์ติเคิลปิดผิวด้วยเมลามีน ติดตั้งง่ายและรวดเร็ว แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน ทนรอยขีดข่วนและความชื้น ให้คุณสนุกกับการแต่งตัวได้ทุกวัน ดีไซน์ได้ไม่ซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของ ห้องแต่งตัว หรือห้องทำงาน ตอบโจทย์ทุกพื้นที่ ตอบรับทุกดีไซน์ Fit Your Space Fit Your Design ด้วย DIY Shelf เป็นยังไงกันบ้างครับ DIY Shelf ห้องแต่งตัวในฝันของสาวๆ ที่ไทITEM คัดสรรมาให้ชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสำหรับบ้านคุณผู้ชมกันนะครับ สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ ไทวัสดุ ดอท คอม ไลน์ Official ไทวัสดุ Facebook Fanpage ไทวัสดุ หรือโทร หนึ่งสามศูนย์แปด ในคลิปหน้า ไทITEM จะแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปทางช่องไทยวัสดุนะครับ